ใครอยากแต่งภาพรูปโปรไฟล์แบบนี้นะคะ อยากทำแบบนี้นะ เฟิร์นจะมาสอนวิธีการทำนะคะ แบบไหนไปดูกัน ให้เปิดเนี่ยตัวนี้นะ เห็นแล้วนะคะ กดเข้ามาเลยเริ่มแรกนะคะ ให้ทุกคนกดมาเลยตัวนี้ แล้วก็โปรเจกต์นะคะ ทุกคนต้องทำภาพตัวนี้มาไว้ก่อนนะ เนี่ยค่ะ ทุกคนต้องทำภาพแบบนี้ไว้ก่อนนะ อย่างเช่นปุ๊บ เนี่ยค่ะ ทุกคนต้องตกแต่งภาพแบบนี้ให้สวยงามก่อนนะ เอารูปภาพผลงานของเราตกแต่งขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ให้กดมาตรงที่ดีไซน์เนาะ หน้าแรกเลยสร้างดีไซน์ใหม่ แบบไหนก็ได้ค่ะ เป็นภาพขึ้นมาแบบนี้ ให้ขึ้นมาหน้าเปล่าๆแบบเนี้ยค่ะ เสร็จแล้วเนาะ เราก็ให้ดึงภาพนะคะ ภาพรูปภาพของเราสวยๆนะคะ ภาพไหนก็ได้ให้เราเลือกมาเสร็จแล้วให้กดอัปโหลดตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องอัปโหลดรูปภาพในอัลบั้มภาพของเรานะคะ ให้เข้ามาที่นี่โดยกดตรงอัปโหลดตัวนี้ปุ๊บ อัปโหลดไฟล์ แล้วก็เข้าไปที่คลังภาพ ดึงภาพขึ้นมาแล้วกดเพิ่ม รออัปโหลดแป๊บหนึ่งนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วคลิก ภาพก็จะขึ้นมาหน้านี้ ภาพมาได้แล้วนะคะ ให้คลิกตัวนี้ค่ะ กดแตะภาพนะคะเพื่อแก้ไขด้านบนเนี่ยค่ะ เห็นไหมกดแก้ไข เสร็จแล้วนะคะ ให้กดตรงที่ Magic Studio ตัวนี้นะคะ แล้วก็ให้คลิกเนี่ยค่ะ Background Remover ตัวนี้นะคะ กด เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมเสร็จแล้วให้ทุกคนกดแชร์ แล้วก็ให้กดตรงนี้ค่ะ บันทึกให้เป็นแบ็กกราวด์โปร่งใส เสร็จแล้วกดบันทึกภาพให้เรียบร้อยแล้ว เราเข้าไปดูในอัลบั้มภาพของเราได้เลยปึ๊บได้แล้วเห็นไหมคะ แบบนี้ เราก็จะได้เป็นแบบนี้เลย เป็นแบบแบ็กกราวด์โปร่งใสนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราเข้าไปที่เดิมนะคะ ที่เราได้ตกแต่งภาพของเราไว้ โปรเจกต์ของเราปึ๊บหน้านี้เสร็จแล้วนะคะ ให้กดอัปโหลดด้านข้างเนี่ยค่ะ มองเห็นไหมคะ อัปโหลดด้านข้างตัวนี้เสร็จแล้วอัปโหลดที่อยู่ในคลังภาพของเราค่ะ ที่เราได้เซฟไว้แล้วกดเพิ่มกำลังอัปโหลด เสร็จเรียบร้อยแล้วให้แตะไปเลยค่ะ เขาก็จะเด้งขึ้นมาตรงที่เราได้ตกแต่งไว้ เราก็ขยายซูมขยายได้เลยว่าเราต้องการ ประมาณภาพเราต้องไว้ตำแหน่งไหน ภาพเล็กภาพใหญ่เลื่อนได้เลยตำแหน่งที่เราต้องการ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดแชร์แล้วก็กดเซฟที่เฟิร์นได้สอนไปก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์กับทุกคนให้กดแชร์นะคะ กดเซฟไว้แล้วก็กดแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆบอกต่อกันต่อๆไปนะ กดหัวใจให้เฟิร์นด้วยนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้เฟิร์นได้ทำคลิปสอนต่อไปนะคะ